ก่อน
เนี่ยยินพ่อสอนอีกแล้ว
<laughs>
โธ่ สอนลงไปดีจังนะ
สอน เออ จัดการพี่เธอหน่อย อันนั้นก็ถือหวยก็ถืออย่างหาบาทโอ๊ย
เดี๋ยว
เงินไหล
ซื้อพิษซื้อตัวแถมมันซื้อแล้วนะมันไม่ซื้อเลย
เออคือทา เขาแถมให้หรอมั้ง
โอ้สี่ชั่วโมงที่เขาในโลกได้อยู่
นั่นได้สนับสนุนช่องหนึ่งร้อยแล้วนะพี่อุสานอ่ะ
นะ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ เหรอ มาถึงเหรอ
มัวแต่ มัวแต่ไปขับสายไฟอยู่
เออ ตรงข้ามก๊อกน้ำมีกล้องอยู่ไม่เห็นติ เอออีหลีแล้วเว้ย เจ้าคือบอกซาเถอะ ทีหลังอดแล้วพระเอกไม่ได้กินแล้วสบายใจเห็นไหมโยกโยกใช่ฟ้ามีตาเทวดามีจริงเขาเห็นหมดแล้วพี่อย่าพูดทำไมแล้ว
ขอบคุณ มะนาว ขอบคุณครับผู้สารครับสนับสนุนช่องหนึ่งร้อย
หนูยิ่งอ่านไม่ข้ามเม้นต์นั้นเนี่ย <laughs> ถ้าไม่หลง พี่น้องคำสวัสดีจ้าขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะ สวัสดีน้องดาด้าครับเออเดี๋ยวไปเอาอาหารมาถวายพี่พิสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวลืม
มันจะไปอยู่ มันจะทำมันจะไปมันเจ็บอยู่
แล้วลืมลืมลืมสมองแห้งบดีอยู่ ทำทำต้มต้มข้าวให้พี่ตรงเนาะเพื่อจะเพื่อที่จะเอามามาปั่นแล้วก็
มันทำอ่ะ
กรองอีกทีนึง
ผมจะไปใส่นะเดี๋ยว
<laughs> ต้มเสร็จแล้ว เอาหม้อออกแล้วก็ปล่อยแก๊สตั้งปล่อยปล่อยแก๊สเปิดอยู่งั้นแหละ
เดี๋ยวก็จะ
เออลืม
สวัสดีครับ
พี่ตองบอกเปิดทำไมหลายรอบแล้วน่ะหนูเป็น
ปิยพัฒน์
หลายรอบแล้ว
ทวีรัตน์
แล้วไม่ต้องบอกเออสมองเออ
ทวีรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับเอกที่กำลังผมพูดภาษา
ทำดีเนาะ พ่อหิวนะไม่ต้องกลัวเหรอ จ้า
ทวีทวีรัตน์
ไงพี่ดาด้ารับหน้า
สุขสวัสดีครับคุณจาแซม
ทำงานก่อนค่ะได้ค่ะ
มายักมายักที่ ที่ นิตยาคุณนิตยาที่ปี แวว พี่รุ่งพี่รุ่งพี่รุ่งสวัสดีครับ พรนภาไปยังพรนภา น่าจะไปแล้วมั้งเข้างานแล้วป่านนี้ วุ่นวุ่นหมาอยู่ เกลือเผาหมาอยู่ แล้วเอาใหม่ กินไม่ดีก็สู้น้ำตาลของไม่ดีมันข้นไป เยอะเยอะเยอะผสมนม แล้วข้าวผสมนม เลยซื้อนม ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์สนับสนุนมาเลยไปซื้อนมหมา ลูกข้าว มันกินไม่ดี แต่ปลากระป๋องมันข้นไปแล้วเอาใหม่
ไม่กินหรอก
ต้ม ต้มเอาเนาะ
ไม่มีไม่มี
ต้มเอาดีกว่า
ต้มไส้กรอกใส่มา
เออ
เออ จะได้กินได้เบิด
ทำไม ไม่เคยเลี้ยงหมานี่แหละหมาบ้านเราแต่ก่อนก็
แต่ว่ามันกินบ่ล่ะ
เที่ยว มันผ่านนะ
ไม่เคยกินข้าวต้มบ่ล่ะ
มันมันก็จะกินของแรกมาเนี่ย
กินบ่
กินอยู่ลูกที่หลังกินดีที่สุด
จังบ่เปลือง
แต่ว่าเออลูกอันกินน้ำตาลกินว่านเป็น
เออ
เนี่ย ไปบายห้องตักตายอยู่ห้องตักตายอยู่
หมาหนูบ่กินเลย
ตัวดังๆนะรักไปบายก็บ่ได้ที่ตายดอกแม่เอ้ยว่ะ
เลยที่มีตัวเดียวอะ
เออ
<laughs>
ห้องอยู่อัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ะ
โอนแล้วค่ะก้อยค่ะขอบคุณค่ะพี่วงจันทร์เบิดเลยเจิมกระเป๋าแม่อุไรรัตน์ให้เนี่ยซื้อให้เนี่ยเจิมกระเป๋าเต็มเต็มเลยพี่อาด้า
มีตังค์ว่าร้องอยู่นั่นแหละมัน
เป๋าช้าง <laughs> ว่าไป
แล้วมันจะตายได้ไหม
ว่าไปอยู่กับหมาหน่อยแล้ววะหัน
ที่จะไปพวกบวช
ว่ามันไปอยู่น้ำหมาหน่อยแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วบอก
บ่
เออ
เดี๋ยวเห็บ
บอกว่าจะไปจับหมาสกปรกผมจะเอาไปเกลือหมาไม่จับสองมันจับหมาอะไรก็แจ้งบอกก็ต้องปกแต่มัน
เดี๋ยว โอ้พี่
มันย้อนขึ้นเลยอ่ะ
พี่น่ะ พี่น้ำยังไปจูบปากหมาอยู่ หมาหน่อยนั่น
อืม
<laughs> กลับไปนาลอกเลย <laughs>
ที่ที่กองมาช้า
สวัสดีค่ะพี่จิราภาพี่วิสิตพี่ทองคำนะทุกท่านค่ะพี่ดาดาค่ะพายคุณทรัพย์สวัสดีค่ะ
ค่อยสักเต็มแรง
ตดสวรรค์เริ่มปกติแล้วอ่ะ
น้ำ โอ้โห
มาแล้วนะคะพี่วิส
โอ้ตักหกตักเลยเหรอิ
ตนี่นะคะ
โอ้
ย่าหนึ่งร้อยแล้วก็อะไรนี่
ไปอยู่หลังบ้านอยู่ไปเกลือเขาหมาอยู่
หน่อไม้หนึ่งร้อยคะแนนเห็นบ่ขนาดหน่อไม้ยังลืมชื่อแล้วอ่ะสมองไปหมดแล้วอ่ะ
เกลือเขาหมาไป หาสายไฟให้ค่อยไม่เจอ
ไม่รู้จะคิดเรื่องไหนก่อน
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
อ่ะแต่ว่า เดี๋ยวมาถวายกันนะคะพี่วิสิตอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหลพี่วิสิตอยู่ไหมคะ ยังอยู่ไหมอยู่ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้านางสาวแสงเทียนทรงเครื่องเป็นตัวแทนของพี่วิสิตและครอบครัวนะคะ
มันยังไง